สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็ข้าวโคตรเนาะจ้า ไม่เฮ็ดข้าวผัดหมูให้พ่อบ้านเด้อจ้า ที่เห็นนี่ประมาณกระเทียมเด็กเป็นหอม แล้วก็สิเจียวหอมให้มันหอมๆก่อนเด้อจ้า ใช้แทนกระเทียม ต้องหอมเยอะหอมประมาณนี้ก็หอมเลยจ้ะ กลิ่นหอมหวนละ <laughs> หอมหวน โอเคจ้า เริ่มใหม่เนี่ยละเราก็จะเอาหมูลงจ้ะ นั่นแหละได้เมนูข้าวผัดนี่ ถ้าตามปกติก็ เฮ็ดกับข้าวแนวอื่นให้เขาเจ้า เครื่องบ่พร้อมจะบ่ได้ไปซื้อของ เขาก็เฮ็ดตามที่ ของในบ้านมีนี่แหละจ้ะ มื้ออื่นสิไปซื้อกับข้าว พรุ่งนี้ไปซื้อกับข้าวจ้ะ หอมหัวใหญ่ลงจ้ะ ข้าวสวยชามหนึ่งจ้ะ ผัดขึ้นมานี่หลายได้นี่ ถ้วยอีเหลืองถ้วยน้อยๆแต่ว่าใส่ เข้าเข้าไปเยอะ แล้วมาปรุงรสกันด้วยจ้ะ น้ำตาลด้วยจ้ะ หวานจักหน่อยเนาะ ก็พอถึงก็ว่า หวานจะ แหบคอ ผงข้าวหลีจักหน่อยจ้ะ ดับกลิ่น สิ่งไม่พึงประสงค์ พริกไทย ผงปรุงรส เป็นรสดีจ้ะ ถ้าผัดหมูเอา ผงข้าวหลีใส่เข้าไปแล้วจะหอมหอมเด้อ ใส่ซอสเขือเทศลงไปด้วยจ้ะ แล้วของทุกอย่าง หมดแล้ว พรุ่งนี้ก็จะ ไปซื้อของจ้ะซื้อของกับข้าว ไข่สองฟองจ้ะ เขือเทศลงจ้ะ ใส่ซะอีกก่อนจ้ะ จะใส่ดอกเด้อต้นหอมต้นหอมเนี่ย ใส่ ทอดที่เห็นนี่เลยจ้ะ ขึ้นหลายเถอะว่ะ เยอะเป็นประวัติการเลยกินเบิดบ่เนาะ กินเบิดเบิดก็ เดี๋ยวเขากินต่อเลย ก็จะเอาบักพริกผงห้วย แค่จ้ะ ปิดไฟ ประมาณนี้เลยจ้ะ จัดใส่จานให้กับเจ้า โอเคจ้า ข้าวผัดหมู ของเฮากับเป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ให้พ่อบ้านเพิ่นกินเด้อ จ้า อร่อยอร่อยจ้า กะประมาณนี้ละจ้าเอาไว้พอกันคลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีจ้า